สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS สถานีเอกมัยนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเกาะสีชังแบบไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงออกจากสถานี BTS เพื่อที่จะลงไปซื้อตั๋วที่สถานีขนส่งเอกมัยด้านล่างสถานีขนส่งเอกมัยทางออก2ขวามือนะครับผม ด้านล่าง BTS เอกมัยกับขนส่งเอกมัยไม่ได้ไกลกันนะทุกคนสามารถเดินไปได้นะบรรยากาศของสถานีเอกมัยช่วง8โมงเช้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะไปเกาะสีชังกันนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกบริษัทนะว่าเราจะไปบริษัทไหนรถไหนอะไรยังไงนะ ไปเกาะสีชังพี่
130 บาทครับ
สแกนได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค รถตู้มีกี่เที่ยวพี่วันหนึ่ง
เที่ยวท้าย สองทุ่มครึ่งอ่ะ
เที่ยวสุดท้าย สองทุ่มครึ่งเที่ยวแรก ตี 5:40 นี่เป็นตั๋วนะครับผม130 บาทนะครับผม ช่อง10ใช่ไหมพี่สถานีขนส่งเอกมัยนะผมก็จะมีแบบพวกร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก็สามารถแวะรองท้องก่อนเดินทางได้อันนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณรอรถของขนส่งเอกมัยนะทุกคนนี่นะผมช่อง10ที่เราจะเดินทางนะผมขอไข่พัทยาเส้นทางเอกมัยพัทยานะครับ ตอนนี้อยู่ชลบุรีแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เติมก๊าซอยู่
โอเคทุกคนตอนนี้รถตู้ก็แวะเติมก๊าซนะสามารถแบบแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้ออาหารการกินอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตูบกินหนมไหมตูบมาตูบมาโอ้ยโหพาเพื่อนมาอีก อ๋อมันพยายามกินทุกคนจริงๆมันกินนะแต่ว่ามันร้อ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 นโทษที โอเคตอนนี้เราก็นั่งรถตู้จากเอกมัยมาลงที่ศรีราชา หรือสุขุมวิท 17 นะครับผมหรือโรบินสันศรีราชาใครที่จะไปเกาะสีชังนะครับผมให้หาวิธีต่อรถไปเกาะลอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น3ล้อหรือวินมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะลองเรียก LINE MAN ดูนะครับผม โอ้ทุกคนเรือออกพอดีผู้โดยสารเต็มเรือเลยนะผมไม่รู้ว่าเราจะทันรอบนี้หรือเปล่าฮะตอนนี้พี่ LINE MAN เขาก็มาจอดถึงที่ซื้อตั๋วเลยนะผม ไปเกาะสีชังครับ รับช่องเงินสดอย่างเดียวเหรอฮะ เที่ยวแรกกี่โมง
ชั่วโมงค่ะพี่
ถึงกี่โมงครับ ถึง6 โมงเย็นอันนี้เป็นทางลงเรือนะผมค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนิดนึงนะครับผมโอ้โหทุกคนดูดิค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ นี่ก็ผู้โดยสารนะครับผมที่จะไปเกาะสีชังมีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับผมด้านบนแบบมีชูชีพอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้เรือก็ออกจากเกาะลอยนะครับผม ตอนนี้พี่เขาก็เอาห่วงยางออกแล้วนะครับผมดูเขาชำนาญนะทุกคนดูดิแบบเขาเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะโดยที่ไม่พกชูชีพเลยนะผม
เกาะขามนะคะเกาะขามนะคะเกาะขามขึ้นมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรือก็เข้าจอดสู่เกาะขามนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้เรือก็ออกจากเกาะขามแล้วนะครับ ตอนนี้เรือก็ใกล้เข้าจอดชายฝั่งของเกาะสีชังแล้วทุกคนให้ทุกคนเห็นชัดๆฮะว่าเกาะสีชังมันใหญ่ขนาดไหนก็จะเป็นสาเหตุที่ว่าไม่สามารถเที่ยว1วันครบจบในที่เดียวได้หลายคนก็จะมาแบบ2คืน3วัน2วัน1คืน โหทุกคนดูดิเห็นไหมฮะค่อนข้างใหญ่เลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในจังหวัดชลบุรี
ต่างชาติไม่เยอะไม่ได้โฆษณาเหมือนจังหวัดพัทยาไงเขาต้องการให้คนไทยมาเที่ยวมากกว่ามันไม่มีอะไรอ่ะเป็นธรรมชาติมีแต่วัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบใหญ่เหมือนกับเกาะล้านไง
อ๋อ ไม่ได้ใหญ่เหมือนเกาะล้านอะไรอย่างงี้นะ
เกาะใหญ่กว่าแต่ว่ามันยังธรรมชาติอยู่ไงเขายังไม่ได้สร้างอะไรมากมายพูดง่ายๆมันไม่พลุกพล่านอ่ะ
มันไม่พลุกพล่านไม่แออัดนะครับผมเรือเข้าจอดเกาะสีชังนะครับผมนี่ครับดูจังหวะพี่เขาครับ นี่ครับผมขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม
นักท่องเที่ยวขึ้นจากเรือโดยสารกรุณาตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยส่วนสีชังของเราไม่มีรถโดยสารประจำทางนะคะ มีแต่รถเช่าเหมาคัน รถจักรยานยนต์รับจ้าง อัตราค่าบริการตามระยะทาง จักรยานยนต์ให้เช่าราคาเหมาวันคันละ 250 บาท ค้างคืนคันละ 300 บาท สามล้อสกายแล็บราคาคันละ 300 บาท ที่นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อกับผู้ประกอบการได้ตรงจุดจอดรถได้เลยค่ะ
พอเท้ามาเหยียบเกาะสีชังแล้วผมก็จะมีร้าน อาหารมาต้อนรับแบบนี้นะทุกคนก็สามารถมาอุดหนุนพี่ๆป้าๆเขาได้นะครับผมเกาะสีชังนี่ก็เหมือนแบบเป็นเมืองเมืองนึงเหมือนภูเก็ตอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะเหมือนค่ะ
แบบมาใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้ได้นะเห็นไหมมีสถานีตำรวจก็คือแบบเป็นเมืองเมืองนึงอะทุกคนไม่ได้เป็นเกาะอะไรที่แบบติดต่อข้อมูลสื่อสารอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะทุกคนนะมีวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้บนเกาะนะครับผม
เช่ามอเตอร์ไซค์ไหมคะ
เช่ามอเตอร์ไซค์ครับ
คันนี้ได้นะคะ
ได้ Honda Click นะครับผม มีใครจะไปกับผมไหมซ้อนฟรีครับมีใครซ้อนไปกับผมไหมครับไม่มีใครแล้วผมไปแล้วนะครับซื้อแว่นตาสักอันหนึ่งทุกคนกันแดดกันแดดแว่นตาเท่าไหร่ครับเนี่ย
70 บาทค่ะ
ใส่แล้วหล่อขึ้นไหมครับหรือว่าไง นี่ครับผมมีสถานีตำรวจด้วยนะครับผมปลอดภัยนะฮะขับเลาะดูเรื่อยๆทุกคนให้ชมบรรยากาศเฮ้ยมีเซเว่นด้วยทุกคนดูดิโอ้โหเซเว่นบนเกาะเหมือนเมืองเมืองนึงทุกคนเห็นไหมมีไปรษณีย์ไทยมีแบบร้านตัดผมอะไรอย่างงี้นะบ้านผู้คนอะไรเงี้ยด้านบนมาเห็นว่าเหมือนมีวัดอะไรอย่างงี้อยู่ด้านบนภูเขาด้วยนะครับอ่าวเขาขาดตรงไป โอ้ทุกคนมีน้ำมันหลอดอะไรอย่างงี้ขายด้วยนะผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะค่อนข้างคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราได้อาหารมื้อแรกแล้วทุกคนมื้อแรกอย่างเป็นทางการนะครับหมดนี่65 บาทนะครับโค้กน้ำแข็งใหญ่ๆนะครับผมไก่1ไม้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ทอดแล้วก็ตับปิ้งนะครับผม โค้กเกาะสีชังก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมจุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับผมจอดรถตรงนี้แล้วกันโอ้มองเห็นทะเลแบบสวยเลยเขาขาดนะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าเขาขาดนะเดี๋ยวเดินลงไปดูฮะสวัสดีครับ โอ้ทุกคนน้ำสวยมากโอ้น้ำแบบเขียวแบบเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีพี่ด้านล่าง
ดีค่ะ เย็นดีค่ะ
เอาแล้วทำไมเพิ่งขึ้นมา
จะไปต่อ
โอเคครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ โอ้ทุกคนดูวิวนี่สิคือสวยเลยนะเห็นไหมจุดนี้ไม่มีคนเลยน่าจะเป็นเพราะแบบช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่าช่วงเย็นอะไรเงี้ยน่าจะมีคนมานั่งเล่นนะครับผมเขาทำทางเดินมาถึงด้านล่างเลยนะครับผมด้านล่างนี้แบบเป็นโขดหินอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกคนลงมาอะไรเงี้ยพยายามหารองเท้าที่มันแบบไม่ลื่นนะครับผมเห็นไหม
Oh, come on.
โอ้สวยนะครับสายถ่ายรูปต่างๆนะผมมาถ่ายรูปลงไปได้นะแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับผมแม่น้ำใสนะครับนี่ครับผมทางลงมาเขาให้มาถึงจุดนี้นะครับผมน้ำนี่ซื้อใสแบบเห็นหินเลยทุกคนดูดิ ดูเสียงคลื่นที่กระทบกับฝั่งฮะ ตรงนี้เหมือนแบบมีการเผาไหม้ทุกคนเห็นไหมมีเศษขยะใครที่มาเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็รักษาความสะอาดกันด้วยแล้วทุกคนที่เราอยู่ด้านบนนะครับผมตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้วชมบรรยากาศด้านบนนี้คือเราเดินไปมันจะไปโผล่จุดไหนอะไรยังไงอ่ะ
มันจะมีตรงเขาเรียกว่าเป็นปลายหน้าผา
อ๋อไปหน้าผานะฮะ
ใช่ต้องระวังหน่อยครับเดินยาก
ขอนมากครับโอ้ด้านบนทุกคนไม่มีคนเลยนะเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะนี่ประเทศไทยนะครับผมนี่เป็นหน้าผาอะไรเงี้ยค่อนข้างชันนะพยายามนะครับผม safety ดีๆฮะเดินไม่ดีนี่มีสิทธิ์ร่วงนะครับผมลมกระแทกหน้าคือแบบบรรยากาศถึงแม้แดดมันจะแรงแต่ว่าบรรยากาศมันดีอ่ะ ตรงนี้เหมือนมีการก่อสร้างอะไรสักอย่างแต่ว่าเหมือนทำไม่เสร็จนี่ก็เป็นป่าแล้วนะครับผมลงไปไม่ได้แล้วนะฮะไม่ค่อยมีคนมาเดินนะมีผมเนี่ยโอ้อันนี้เหมือนแบบเป็นห้องน้ำหรือเปล่าน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับโอ้ย โอ้ทุกคนดูวิวนี่ดิให้เห็นเกาะสีชังด้านบนนะครับด้านล่างนี่ก็เป็นแบบหมู่บ้านต่างๆสถานที่ที่2ครับเป็นพระพุทธบาทนะทุกคนมีกล้อง CCTV อยู่ด้านบนด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อนะกรณีมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยมีโรงพยาบาลเกาะสีชังนะตำรวจนะครับผมมีเทศบาลมีครบนะเนี่ยเบอร์ติดต่อ ดูดิที่นั่งเย็นๆอะไรเงี้ยทุกคนนั่งพักอะไรงี้นะฮะ ใครมาแล้วผมถึงพระพุทธบาทแล้วนะเคาะระฆังนี้นะครับหรือทุกคนจะไม่เคาะก็ได้นะแล้วแต่ไม่ได้บังคับนะ รบกวนขอเสียงคนไทยหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองขึ้นเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดเกาะสีชังใช่ไหมครับมีสูงกว่านี้ไหมครับ
มีรอยพุทธบาท
ผมไปมาแล้วเมื่อกี้อันนั้นสูงสุดแล้วเหรอฮะ ใครที่จะขึ้นไปเยี่ยมชมกราบไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่มีแบบนี้ให้ขึ้นไปด้วยนะผมโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันได พาไปด้านในครับทุกคนโอ้โหเหมือนแบบเป็นถ้ำอะไรอย่างนี้นะครับต้องก้มนะครับทุกคนสามารถขึ้นมาทำบุญได้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเงียบสงบนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็นโกโก้นะครับผมแล้วนี่เป็นไอติมปูนะฮะนี่50 บาทนี่70 บาท ด้านในเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นช้อนหรือเปล่าฮะ มีช้อนนะทุกคนคือรสชาติเขาแบบละมุนมากมีความหวานคือมันไม่ได้หวานแบบเลี่ยนทุกคนคือมันหวานแบบละมุนเป็นไอติมที่แบบทำจากเนื้อปูสดๆนะทุกคนคือไม่มีกลิ่นคาวอ่ะเนื้อเขาจะไม่เหมือนไอติมทั่วไปมันมีความเป็นเนื้อปู นี่เป็นคาเฟ่บนเกาะนะผมราคาก็50 60 70อะไรอย่างนี้นะไม่ถูกไม่แพงนะราคาท่องเที่ยวนะครับตรงนี้มีรีสอร์ทด้วยทุกคนลองขับเข้าไปดูสอบถามดูครับอันนี้เป็นรีสอร์ทใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ
ทะเลรีสอร์ทลูกมันจะเป็นบ้านเรือบ้านเป็นหลังแล้วก็ห้อง standard เป็นหลังก็แบบเนี้ย
ทุกคนดูดีแบบเป็นบ้านเรือแบบนี้ทุกคนอันนี้ห้องนี้อยู่กี่คนครับเนี่ย
ได้ถึง3 คนค่ะ
ถ้าเป็นราคาวันธรรมดาเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่1,800ค่ะ
1,800นี่มีอาหารเช้าอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
กาแฟโอวัลตินขนมปังค่ะ
กาแฟโอวัลตินขนมปัง ทุกคนนี้ก็จะเป็นวิวราคา1,800นะเห็นไหมอันนี้น้ำลง
ลงค่ะน้ำขึ้นเต็มเย็นๆประมาณ5 โมงเย็นค่ะ
เนี่ยฮะมานั่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยทุกคน1,800นะครับผมพักได้3 คนนะฮะมีแอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมี ทีวีตู้เย็นนะครับห้องน้ำครับห้องน้ำสะอาดนะทุกคนดูดิ
แอร์ทุกหลังค่ะ
มีแอร์ทุกหลังนะครับขอบคุณมากครับเจ๊ มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
นี่ครับ096ค่ะ952 9261
อ่าวอัสดางหาดถ้ำพัง เนี่ยมีป้ายบอกนะผมหาดถ้ำพังตรงไปนะครับผมอันนี้ก็ทางไปหาดถ้ำพังนะทุกคน ถึงแล้วนะครับ หาดถ้ำพังนะครับผมทางลงอย่างชันนะทุกคน หาดถ้ำพังพี่มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาแบบหลายคืนใช่ไหมครับ ไม่2 วัน 3 คืนไปเลยอ่ะ อ๋อไปแล้วผมไปเล่นน้ำก่อนนะครับ ครับครับสวัสดีครับ เสียค่าเข้าเหรอฮะ
10 บาทค่ะ
10 บาทแล้ว
ใช่ค่ะ 10 บาทสำหรับค่าเข้านะคะ 30 บาทจะเป็นเก้าอี้ชายหาดพร้อมร่มด้านล่างนะคะ
โอ้ทุกคนค่าเข้า10 บาท มีห้องน้ำมีอาบน้ำโอ้มีครบนะครับ มีที่พักด้วยทุกคน อารมณ์แบบมาน้ำตกเลย เหมือนแบบมาอุทยานน้ำตกอะไรอย่างงี้นะ ทุกคนดูบรรยากาศดิ มานั่งทานอาหารอะไรอย่างงี้ด้านบนได้นะครับเนี่ยนั่งแบบชิวๆแบบชมทะเลอะไรเงี้ย ด้านล่างมีชุดขายอะไรอย่างงี้ด้วยทุกคนดูดิ โอ้อันนี้หาดนะครับผมทรายนะ อันนี้ก็เสียค่าเช่า กรณีแบบเช่าโต๊ะ ทุกคนดูดิไม่มีคนเล่นน้ำเลยอ่ะ น่าจะอากาศร้อนนะครับผม มีใครจะไปเล่นน้ำกับผมไหมครับ โอ้ทุกคนมีเรือคายักด้วยนะครับผม หาดทรายทุกคนแบบตอนเย็นน่าจะน้ำขึ้นนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูว่าน้ำใสไหมโอ้น้ำเย็นทุกคนน้ำเล่นได้เลยอ่ะน้ำใสเลยทุกคนดูดิ โอ้ โอ้โหโอ้โหยังไม่ลึกนะผมเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่ครับเกาะสีชังหาดถ้ำพังนะครับน้ำไม่ลึกทุกคนดูดิเย็นสบายนะตอนนี้เราไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยทุกคนเดี๋ยวน่าจะแห้งนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนพอสมควรนะ นะครับ10 บาทเที่ยวได้ทั้งวันนะครับผมพยายามเก็บตั๋วไว้นะฮะคือมาเกาะสีชังเหมือนแบบครบจบในที่เดียวเลยมีทะเลมีไหว้พระมีคาเฟ่มีร้านอาหารมีที่พักรีสอร์ทครบครันนะทุกคนเห็นไหมมีทางลาดสำหรับวีลแชร์ผู้พิการหรือว่ารถเข็นอะไรอย่างนี้นะมาเที่ยวได้นะทุกคนค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกเลยทีเดียวนะฮะ คือเนี่ยทุกคน feel มันสวยมันแบบ feel เมืองนอกอะทุกคนดูดิขับรถเลาะดูหาดนะครับไปกันต่อครับโอเค ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงถ้ำทะลุแล้วนะฮะมีของขายแล้วผียิบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของกินนะครับผมอ๋อเนี่ยทุกคนที่เขาว่าเรียกว่าถ้ำทะลุน่าจะเป็นถ้ำแล้วมันแบบเหมือนมีโพรงทะลุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้านล่างนี้ก็เป็นแบบโขดหินอันชันอะไรอย่างนี้ทุกคนโอ้โหทางไปมันขนาดนี้เลยเหรอทุกคนถ้ำทะลุนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเกาะสีชังนะผมใครมาแล้วไม่มาถ่ายรูปก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะดูทางดิจะต้องมีอุปสรรคก่อนนะครับผมเห็นไหมระวังนะครับระวังนะครับนี่ครับอยากได้ภาพสวยๆก็ต้องฝ่าอุปสรรคมานะครับทุกคนดูดิกว่าจะได้รูปรูปหนึ่งนี่คืออันนี้คือเบื้องหลังการไปถ่ายรูปนะครับผมโอ้โหทุกคนดูดิมาถ่ายรูปกันได้นะเห็นไหมเป็นแพอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหด้านล่างมีน้ำทะเลซัดเข้าสู่ซอกหินอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เหมือนแบบเป็นถ้ำอะไรอย่างนี้ทุกคนดูดิอยู่ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูครับโอ้อ๋อเนี่ยถ้ำทะลุเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับสามารถแบบเลาะเซาะเข้ามาแบบตามซอกหินอะไรอย่างนี้ได้นะครับ โอ้โหทุกคนมุมนี้คือในหลืบแบบนี้ไม่รู้นะว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่าทุกคนดูดิโอ้โหสวยจริงๆทุกคนดูดิเหมือนอารมณ์แบบมาถ้ำอ่ะทุกคน วันนี้ทุกคนมายืนถ่ายรูปอารมณ์มันค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยพยายาม safety ความปลอดภัยด้วยนะครับผมจุดนี้เหมือนอยู่เมืองนอกเลยทุกคนดูดิ อันนี้แหลมจักรพงษ์ใช่ไหมพี่ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของสายถ่ายรูปทั้งหลายที่ใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะครับผมทุกคนดูดิเห็นปลายตรงนี้ไหมฮะด้านล่างนี้ก็คือแบบน้ำซัดอะไรอย่างนี้นะครับผม
โอ้ย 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 เกินไปเปล่า
นี่ก็เป็นงานลูกเสือนะทุกคน ทุกคนดูดิ มีตู้โทรศัพท์เก่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่าฮะ อ๋อ พังแล้วนะครับผม มีใครทันบ้างฮะวัยรุ่นยุค 90 นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ Unseen Resort เห็นแบบใน TikTok คือแบบสวยมาก
มึงคือมันสวยมาก
ทางขึ้นนะผมก็จะมีแบบพวกรถสไลด์อะไรเงี้ยโหทางขึ้นรีสอร์ท
เราเหลือสองห้องนี้นะคะลูก
อ๋อ Unseen นี่มันมีกี่ห้องครับ
12ค่ะลูก
12
ใช่ค่ะ เต็มหมดแล้วข้างล่างเอโซน้
โอ ยทุกคน Unseen Resort
ข้างล่างจะแพงกว่าเพราะว่าวิวก็จะติดทะเลทั้งหมดค่ะข้างล่าง
โอ้โหทุกคนดูดิห้อง 2,000
ฟรีรถรับส่งฟรีมอไซค์ฟรีน้ำมันลงที่ลานจอดรถของเรา เรามีป้ายบอกชัดเจนว่าเป็นหาดสาธารณะ
โอเคโอเคห้องแอร์นะทุกคนแล้วก็ให้ดูห้องน้ำครับ
ห้องน้ำดูได้เลยค่ะลูก
โอ้ยห้องน้ำสะอาดนะทุกคน
มีกาแฟฟรีด้วยนะคะ
กาแฟฟรีนะครับ
ค่ะชงดื่มเอง
ทุกคนดูดิสวยนะครับวิวนี้ขอบคุณมากนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปหาดลับนะทุกคนค่อนข้างสูงชันเลยทีเดียวนะแต่ก็คุ้มค่ากับการเดินลงมาทุกคนดูดิค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวแต่ผมก็แอบสงสัยนิดนึงนะฮะว่าทำไมถึงไม่มีคนมาเล่นหรือเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่าทุกคนดูดิมุมถ่ายรูปสวยๆสามารถมาถ่ายรูปกันได้เลยนะดูวิวสิโอ้ตรงนี้เหมือนมีเศษแก้วด้วยขอให้ทุกคนใส่รองเท้าหนาๆแล้ว safety ความปลอดภัยด้วย ตอนนี้ผมก็ขับรถขึ้นมามั่วๆสถานที่หนึ่งครับแต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบมากด้านบนนี้เหมือนเป็นวัดมีพระพุทธรูปสวยสง่าไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเลยนะทุกคนเห็นไหมผมก็เดินเลาะๆมาเรื่อยๆนะผมสำรวจดูนะเหมือนมีอุโมงค์ตรงนี้นะตอนนี้ผมก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะลงหรือไม่ลงดีทันใดนั้นมีน้องหมาตัวหนึ่งเดินเข้ามาผมคิดว่ามันน่าจะเดินเข้ามาส่งเป็นไกด์นำทางลงไปแน่ๆทันใดนั้นผมก็ตัดสินใจลงถึงแม้บรรยากาศมันจะน่ากลัวก็ตามทางลงไปดูลึกเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรมีน้องหมาไปด้วยผมก็ตัดสินใจเดินลงไปเรื่อยๆพอเดินมาสักทางมันค่อนข้างมืดสนิทผมหันมาอีกทีน้องหมาไม่ได้ลงมาด้วยผมคิดในใจ เจ้าตูบเล่นผมเข้าแล้ว แต่ไม่เป็นไรมาถึงขนาดนี้ต้องเดินต่อเท่านั้น ตอนนี้ผมอยู่กับความมืดที่เวิ้งว้าง ผมค่อยๆเดินลงไปแบบมีสติจนถึงแสงสว่างปลายอุโมงค์พอผมเจอแสงสว่างเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งบรรยากาศเงียบสนิทหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ยิ่งเดินยิ่งเหมือนเขาวงกตเพราะผมหาทางออกไม่เจอดูจากบริเวณรอบๆแล้วเหมือนวัดร้างเลยครับทุกคนตอนนี้เหมือนตะวันจะตกดินแล้วบวกกับฝนจะตกผมตัดสินใจไม่เดินต่อและกลับทางเดิม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะทุกคนที่สนุกมากๆยังมีอีกหลายสถานที่บนเกาะสีชังที่ผมยังไม่ได้ไปเนื่องจากเวลาไม่พอต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ
ตรงนี้เหมือนแบบเป็นหออะไรทุกคนเห็นไหมห้ามตกปลาบริเวณนี้มีป้ายนะครับหอตรงนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่าเหมือนปิดอะทุกคน ปิดนะครับผม
บ๊ายบาย
นี่เรืออะไรครับทุกคนลำเล็กเลยนะฮะมอไซค์มาคืนครับ เนี่ยครับผมเอามอไซค์มาคืนก็จอดไว้ง่ายแบบนี้เลยนะครับผมจบไปแล้วกลับก่อนครับเกาะสีชังบ๊ายบายครับ
ใครที่มาเกาะสีชัง one day trip นะก็สามารถมาขึ้นเรือจุดเดิมเหมือนขามาได้เลยแต่ต้องมาก่อน6โมงเย็นนะครับเพราะเรือโดยสารเที่ยวสุดท้ายให้บริการถึง6โมงเย็นขากลับไม่มีซื้อตั๋วเหมือนขามานะครับไม่แน่ใจว่าตั๋วเรือ60 บาทนี่รวมขากลับด้วยหรือไม่ผมก็ลืมถามแต่ว่าขากลับก็ step เดิมนั่งเรือโดยสารไปลงเกาะลอยจากนั้นต่อรถไปโรบินสันศรีราชาไม่ว่าจะเป็นแกร็บวินหรือแท็กซี่ก็ได้ทั้งแล้วก็นั่งรถตู้130 บาทหน้าโรบินสันศรีราชาตรงใต้สะพานลอยจุดนี้แล้วก็เข้ากรุงเทพได้